สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกต้นผักบุ้งกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราผสมดินคลุกเคล้าดินให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำดินมาใส่ในกระถางค่ะ โดยอัดให้แน่นเลยนะคะ แต่เรายังไม่ต้องใส่ให้เต็มนะคะ เมื่อเราใส่ดินเกือบเต็มกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเมล็ดมาแช่น้ำนะคะ โดยเราจะแช่เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ เมื่อแช่เสร็จนะคะ เราก็จะนำเมล็ดมาโรยในกระถางที่เราดินที่เราเตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำดินมากลบเมล็ดค่ะ และใส่ดินให้เกือบเต็มนะคะ แล้วก็นำไปวางในที่ที่แสงแดดมาถึง แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ เนื่องจากข้อจำกัดของสถานที่นะคะ ก็เลยทำให้ผักบุ้งของเราเนี่ยไม่ได้สูง ไม่ได้ใหญ่ แล้วก็ไม่ได้โตมากนะคะ แต่ก็สามารถรับประทานได้ค่ะ โดยการเก็บเกี่ยวนะคะ เราจะนำกรรไกรเนี่ยมาตัดตัวลำต้นของผักบุ้งเพื่อไปนำไปรับประทานค่ะ บุ้งสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ